สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ภารกิจนิมิตไทยขออนุญาตพานะครับท่านผู้ชมมาเยี่ยมพระใช้พระเจ้าและคริสตจักรพระพรศรีราชา ที่อำเภอศรีราชาชลบุรีนะครับเชิญด้านนี้เลยนะครับ ในหมู่บ้านนะครับนะ วันนี้อากาศแจ่มใสครับวันนี้นะครับโควิดนะครับประเทศเปิดนะฮะ ขอบคุณพระเจ้าวันนี้หน้าฝนฝนไม่ตกนะครับนะฮะ ได้มีโอกาสได้ ทักทายได้โทรศัพท์คุยกับพระเจ้าแล้วนะครับว่าวันนี้จะมาเยี่ยมนะครับนะ แล้วก็หวังใจว่าจะได้เจอพระเจ้าร่วมกันนะครับ ครับเจอป้ายแล้วครับเจอป้ายแล้วนะครับคริสตจักรพระพรศรีราชานะครับ
อ้าวสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์ครับขอบคุณพระเจ้าครับวันนี้ดีใจที่ได้เจออาจารย์
โอ้โห ได้ข่าวว่าอาจารย์จะมานี่ผมบิดมา
ปิดมาเลย
120เลยครับโอ้โห
นะครับขอแนะนำให้รู้จักครับอาจารย์สุวรรณพันพงศ์นะครับ
ครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เป็นผู้รับใช้พระเจ้าบุกเบิกก่อตั้งคริสตจักรพระพรศรีราชา
ครับผม
ที่นี่อำเภอศรีราชา
อำเภอศรีราชาครับผม
จังหวัดชลบุรี
ครับชลบุรี
อาจารย์ตัวจริงเสียงจริงนะ
ครับผม
แล้วจะไปทำอะไรมาครับเนี่ย
โอ้เพิ่งไปขับวินมาครับ
ขับวินมาด้วยเป็นวินมอเตอร์ไซค์ด้วย
ครับ ครับ
รับใช้พระเจ้าด้วย
ครับใช่แล้วครับ
โอ้ไม่ธรรมดาเลยนะครับนะ ขอบคุณพระเจ้านะครับอาจารย์พร้อมที่จะให้ผมเข้าไปข้างในไหมเนี่ย
ครับผม เชิญครับผมพร้อมครับเชิญครับตามมาเลยครับ
ครับผมยินดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้ภรรยามครับผม
ครับ ครับผมพระเจ้าพระอาจารย์ครับดีใจที่ได้พบอาจารย์ได้เจออาจารย์ครับ
ครับผม ครับผมเชิญครับผม
ข้างในเลยนะ
ครับ
ครับ คริสตจักรอบอุ่นดีนะครับที่นี่นะครับขอบคุณพระเจ้า
ครับผม
ครับขอบคุณพระเจ้าอาจารย์ครับอาจารย์สบายดีนะ
ครับ สบายดีครับผม
อาจารย์ก็สบายดีนะครับ ขอบคุณพระเจ้า สถานการณ์โควิดนี่เราไม่ได้เจอกันยาวนานเลยนะ
ครับผมใช่เลยครับ
ครับวันนี้
แต่ก็ยังเจอกันในออนไลน์อยู่ตลอดครับผม
ออนไลน์เจอกันตลอดนะครับนะ
ครับผมครับผม
วันนี้ได้เจอกันแบบตัวเป็นๆนะครับนะ
ครับ ครับ เดี๋ยวผมกันครับ
นะฮะ ครับผมนะครับอาจารย์ช่วยแนะนำนะครับตัวของอาจารย์ครอบครัวนะครับ
ครับ
ให้เรารู้จักด้วยนะครับนะ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์สุวรรณพันพงศ์และก็ภรรยาผมทรงสุดาพันพงศ์นะครับเราเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรพระพรศรีราชานะครับอยู่ในจังหวัดชลบุรีครับผม
ครับอาจารย์มีลูกกี่คนครับอาจารย์
มีลูก2 คนครับ
โตแล้วครับ
จบปริญญาตรีแล้วครับผมบุกเบิกที่ ศรีราชาได้ประมาณ24 ปีครับผมครับ
24 ปีนะ
ครับผม
โอ้ขอบคุณพระเจ้าอาจารย์เริ่มแรกเลยใช่ไหมครับ
เริ่มแรกเลยครับอยู่ที่นี่แล้วก็ตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงทุกวันนี้ครับผม
ครับผม ทุกวันนี้เลยนะครับนะอาจารย์ช่วย
ครับผม
คุยให้เราฟังเกี่ยวกับการเป็นมาของคริสตจักรเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมารับใช้พระเจ้าเป็นยังไงบ้างมีอุปสรรคมีปัญหาอะไรนะครับนะ
ครับผม
ครับผม
ก็ ตอนแรกนะครับเมื่อมารับใช้พระเจ้าที่นี่นะครับก็คือ ไม่รู้ว่า จะตั้งคริสตจักรแบบไหนจะทำแบบไหนเพราะว่าเราไม่มีเงินจากองค์กรองค์การนะครับเราก็คิดถึงการขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ครับ
นะครับซึ่งเราไม่ต้องลงทุนอะไรนะครับก็ขอให้มีแค่เสื้อตัวเดียวนะครับเราก็ออกไปก็ได้เงินแล้วนะครับ เมื่อเราบุกเบิกคริสตจักรครั้งแรกเนี่ยทั้งค่าเช่า ทั้งลูกที่กำลังเติบโตขึ้นนะครับมันก็เหนื่อยเหนื่อยมากนะครับผมขับรถทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับขับรถที่จะมีเงินเช่าตึกมีเงินสำหรับส่งลูกเรียน
ครับ
นะครับก็คือนิมิตเป้าหมาย จริงๆของผมที่ผมไม่ได้ไปจากศรีราชาที่ยืนหยัดอยู่ที่ศรีราชานี้ก็คือว่าผมมีเป้าหมายชัดเจนนะครับเมื่อ ผมมาเชื่อพระเจ้านะครับพระเจ้าได้ให้ผมเลิกอบายมุขทุกอย่างที่เคยติดมานะครับทำให้สำนึกในพระคุณของพระเจ้าดังนั้นเองเมื่อสำนึกในพระคุณพระเจ้าผมจึงถวายตัวรับใช้พระเจ้าไม่ว่าจะเหนื่อยไม่ว่าจะเจอสถานการณ์แบบใดนะครับผมก็จะไม่ท้อไม่หวั่นนะครับจะก้าวหน้าเดินต่อไปนะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับเป็นเวลา24 ปีที่อยู่ศรีราชาครับผม
ครับผมอาจารย์มีความมุ่งมั่นมากเลยนะครับนะ
ครับผม
พระคุณพระเจ้ามีมากมายนะครับรับใช้พระเจ้าเพื่อสนองพระคุณของพระเจ้า
ครับผม ครับผม
อาจารย์ครับและโบสถ์นี้ที่มาเป็นไงครับอาคารนี้นะครับ
ที่มาก็คือว่าเมื่อผมเช่าในตัวเมืองเดือนละ เป็นหลักหมื่นนะครับ ผมก็มีแนวคิดว่าถ้าเราเช่าต่อไปเนี่ยเมื่อเราแก่ตัวลงทุกวัน เราจะไม่มีกำลังในการขับวินแล้วก็มาเสียค่าเช่า นะครับ เมื่อเราเจอเจ้าของที่ดินที่จะมาทำหมู่บ้านที่นี่นะครับ เราก็พูด โดยความเชื่อว่าอยากจะได้ที่หนึ่งแปลงทำคริสตจักรนะครับ
ครับ
ก็พูดเจ้าของที่ดินเนี่ยเขาโอเคนะครับทั้งที่เราไม่มีเงินเลย
ครับ
นะครับ เราก็ผ่อนกับเขานะครับขับวินเนี่ยได้500ได้พันได้500ให้ได้พันประมาณเนี้ยเราก็ไปให้เขาที่บ้านโดยไม่มีใบเสร็จรับเงิน
ครับ
นะครับซึ่งหลายคนก็ว่าเราโง่นะครับแต่เรามีความเชื่อว่าเขาคงไม่โกงนะครับแต่ขอบคุณพระเจ้านะครับเราก็มีโอกาสได้เคลียร์ ก้อนสุดท้ายนะครับคือจบนะครับ
ครับ
ในที่ดินนะครับเขาก็ไม่โกงเราจริงๆโดยพระคุณของพระเจ้านะครับก็ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็การสร้างคริสตจักรเราสร้างเทียเล็กเทียน้อยมีผู้ใหญ่บางท่านรู้ก็มาช่วยเราเทียเล็กเทียน้อยเป็นเวลา2 ปีครับผม
ครับ
เราไปหาทุนที่เกาหลีมาด้วย
ก็มีเกาหลีช่วยมาบางส่วนนะครับที่
ครับ ครับ ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องเกาหลีช่วยมาบางส่วนนะครับนะ
ครับผม ครับผม ที่เราไม่รู้จักกับเขาเลยนะครับแต่เขารู้ข่าวเขาช่วยนะครับ
ครับ ครับขอบคุณพระเจ้านะครับครับ
ครับ รวมเบ็ดเสร็จทั้งที่ดินและการสร้างคริสตจักรก็เกือบ4 ล้านครับ3 ล้านกว่าครับผม
โอ้ขอบคุณพระเจ้านะครับ3 ล้าน 4 ล้านนะครับนะ
ครับ
เมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึงเกี่ยวกับการ ขี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างใช่ไหมรับใช้พระเจ้าอาจารย์มีเวลามีการแบ่งเวลายังไงครับระหว่างการทำงานหาเงินเลี้ยงชีพใช่ไหมแล้วรับใช้พระเจ้านะครับ
เวลาก็คือถ้าว่างก็ออกไป นะครับถ้ามี เวลารับใช้พระเจ้าเราก็อยู่รับใช้พระเจ้านะครับเพราะว่าการขับวินมอเตอร์ไซค์ที่ศรีราชาขับได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับขอให้เราใส่เสื้อวินและขับออกไปจากคริสตจักรเราก็ได้คนแล้วครับ
ครับ ได้คนแล้ว
ครับ
ได้เงินแล้วนะครับแน่นอนนะครับ
ได้เงินแล้วครับ ขอให้ล้อหมุนเราก็มีเงินใช้แล้ว
ขอบคุณพระเจ้านะครับนะเป็นอาชีพอิสระนะ
ครับ ครับอิสระครับหยุดเวลาไหนไปเวลาไหนก็ได้ครับ
ครับ
ครับผม
แสดงว่าให้งานของพระเจ้ามาเป็นที่หนึ่ง
ครับผม
นะครับแล้วก็เมื่องานของพระเจ้าเบาบางลงหรือว่าพักลงแล้วก็ออกไปทำงาน
ครับ ครับผม
นะครับหาเงินนะครับเข้ามาใน ครอบครัวในพันธกิจ
ครับ
ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ ที่นี่มีผู้เชื่อพระเจ้าเยอะไหมครับคริสตจักร
โอมีผู้เชื่อ ส่วนใหญ่จะเป็นครอบครัวครับสามีมาภรรยามาภรรยามาสามีมานะครับ
ครับ ครับ
คือเราเน้นอย่างหนึ่งก็คือว่า รู้สึกว่าจะเป็นในกิจการบทที่ 16 ข้อ 31 นะครับที่เปาโลกล่าวกับศิลาสว่าถ้าท่านเชื่อท่านจะรอดทั้งครอบครัวนะครับเราจะเน้นครอบครัวผู้ที่เชื่อนะครับเมื่อสามีมาภรรยาต้องมาเมื่อภรรยามาสามีต้องมาดังนั้นเองเวลานี้ครอบครัวของเรานะครับมาทั้งสามีภรรยาเต็ม
ครับ ครับ
100% ครับ
ครับ
และก็เราก็ประกาศกับลูกประกาศกับ ญาติประกาศกับหลานสมาชิกของเรา
ครับ
นะครับถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่มาคริสตจักรแต่เขาก็ได้รับเชื่อ
ครับผม
และเราก็ฝากให้พี่ ฝากให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่มาคริสตจักรดู ไม่ให้เขาไปมีความเชื่ออื่นนะครับนอกจากเชื่อในพระเจ้านะครับดูแลชีวิตถึงแม้ว่าเขาไม่มาโบสถ์แต่เขาก็ไม่ไปเชื่อความเชื่ออื่นนะครับ
ครับ ครับครับ อาจารย์ครับในสถานการณ์โควิดเนี่ยคริสตจักรเป็นไงบ้างครับอาจารย์ครับใช้พระเจ้าเป็นไงบ้างครับ
คริสตจักรไม่มีปัญหาครับเพราะว่าสมาชิกก็ทำงานปกตินะครับแล้วก็ ที่นี่ก็ออกวิ่งวินได้ปกติครับไม่มีปัญหาแต่ว่าคนมันจะน้อยลง การเงินก็จะน้อยลงนะครับแต่ว่าก็พอใช้ครับผม
ครับหลังจากที่โควิดเริ่มซาไปแล้วเราเปิดคริสตจักรได้มากขึ้นแล้วเนี่ยครับอาจารย์ที่คริสตจักรของเราเนี่ยตอนนี้มีคนมามัสยิดสักกี่คนครับอาจารย์ณเวลานี้
ก็ถ้าไม่นับลูกหลานก็ประมาณ20กว่าคนแต่ถ้านับลูกหลานก็เต็มโบสถ์ครับผม
20 กว่าคนนะครับ ก็เต็มโบสถ์นะครับโอ้ขอบคุณพระเจ้านะครับนะแสดงว่าตอนนี้พี่น้องก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับนะมากขึ้นแล้วนะครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับผม
ขอบคุณพระเจ้าเราเชื่อว่า งานของพระเจ้าจะขยายไปมากขึ้นนะครับจะมีคนเข้ามานะครับนะเต็มและล้นมากขึ้นนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
อาจารย์มีอะไรให้ทางท่านผู้ชมได้มีการได้มีพระราชใจที่ฐานเผื่อไหมพระของอาจารย์หรือว่าของคริสตจักร
ตอนนี้ อย่างหนึ่งที่อยากให้อธิษฐานเผื่อคือ ยังขาดรถนะครับที่จะพาสมาชิกออกไป ทำงานรับใช้พระเจ้านะครับหรือเรามีกิจกรรมเรามีงานอื่นๆนะครับเราต้องขอยืมรถสมาชิกนะครับคริสตจักรยังไม่มีรถนะครับอยากจะได้รถสักคันหนึ่งนะครับผมเพื่องานรับใช้
อาจารย์มีชัดเจนไหมว่ารถคือรถอะไร
รถตู้ครับ
รถตู้
ครับ
ต้องป้ายแดงไหมหรือยังไง
ไม่ต้องครับขอให้ ไม่ต้องเอามาซ่อมก็พอแล้วครับ
ครับคือรถตู้ที่ใช้งานได้นะครับเป็นป้ายดำก็ได้ใช่ไหม
ครับ ครับผม
ก็ขอพระเจ้าเมตตานะครับนะพระเจ้าเป็นผู้ทรงจัดเตรียมใช่ไหมครับที่ได้จัดเตรียม
ครับผม ครับ ครับ
ทุกสิ่งที่อาจารย์ขาดแล้วก็ในคริสตจักรของพระเจ้าภารกิจที่ยังขาดอยู่นะครับและการเติมเต็มนะครับ
ครับผม
รถตู้นะ
ครับผม
รถตู้โอเคครับนะอาจารย์เปียมีอะไรที่จะ กล่าวเสริมไหมครับมีอะไรจะกล่าวไหมครับ กับท่านผู้ชมทางบ้าน
ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราเป็นผู้หญิงเราก็ ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่ คอยช่วย ทุกทางที่เราจะช่วยได้
ครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับนะเคียงบ่าเคียงไหลนะครับเป็นคู่ประถมร่วมรับใช้พระเจ้าเสริมนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณพระเจ้านะครับที่เห็นนะครับอาจารย์รับใช้พระเจ้าทั้งครอบครัว
ครับ
นะครับนะฮะ ก็เอาเป็นว่านะครับนะ ทางเราก็จะได้นำเอาเรื่องราวนี้นะครับอธิษฐานกับพระเจ้าเผื่ออาจารย์มากขึ้นนะครับแล้วก็ฝากนะครับพี่น้องทางบ้านนะครับท่านผู้ชมทางบ้านได้อธิษฐานเผื่อท่านอาจารย์สุวรรณแล้วก็ภรรยาลูกๆแล้วก็คริสตจักรแห่งนี้นะครับภารกิจที่ทำอยู่แล้วก็ภาระที่พูดถึงก็คือเรื่องเกี่ยวกับรถตู้สักคันหนึ่งนะ
ครับ ครับผมครับผม
ขอพระเจ้าเมตตานะครับเพื่อจะได้มีใช้ในภารกิจของพระเจ้านะครับนะ
ครับ
ก็อาจารย์ครับผมต้องขอตัวก่อนนะครับนะอาจารย์ครับผมเราพบกันใหม่ในเรื่องของพระเจ้า
ได้ครับผม ดีใจที่อาจารย์มาเยี่ยมครับผม
ครับผม
ครับ
ครับเจ้าพระอาจารย์ครับ
ครับพระเจ้าพรครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมครับ